โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวนนักเรียน 309 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน โดยมีผู้อำนวยการภานุรังสีคงธนกฤตกร เป็นผู้บริหารโรงเรียน ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก พัฒนาการจัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล พัฒนาระบบการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ และส่งเสริมดำรงความเป็นไทยและวิถีชนเผ่า ภายใต้วิสัยทัศน์ พึ่งพาตนสู่สากลบนความพอเพียง มีนโยบายส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนสู่ความยั่งยืน มีเป้าหมายให้สถานศึกษา มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง จึงกำหนดให้มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ขับเคลื่อนการทำงานผ่านบุคลากรภายในโรงเรียน โดยมีกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนเป็นผู้ดำเนินการ โดยมีรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา แบ่งออกเป็น 7 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายทีมนำ นำโดยท่านผู้อำนวยการภานุรังสีคงธนกฤตกร และคณะกรรมการ มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย วัตถุประสงค์ แต่งตั้งคณะกรรมการ จัดประชุม นิเทศ ติดตาม และกำกับดูแล 2. ฝ่ายทีมประสาน มีหน้าที่ในการวางแผนปฏิบัติงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนในระดับชั้น ตลอดจนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 3. ฝ่ายทีมธรรม 4. ฝ่ายงานปกครองกลาง 5. งานพัฒนาวินัยนักเรียน งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 6. งานรักษาความปลอดภัย 7. งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา การจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ใช้ระบบเทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน ทั้งระบบ SGS ระบบจัดเก็บข้อมูลผ่าน Microsoft Excel และแอปพลิเคชันทางสื่อสังคมออนไลน์ ในการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครอง การจัดเก็บข้อมูลความปลอดภัยในสถานศึกษา ผ่าน MOE Safety Center ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การปฏิบัติงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ภายใต้รูปแบบวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ 2MGC for Gun บนแผนสร้างความเชื่อมั่น Trust for Happiness M Meeting and Maneuver การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการทำ SWOT Analysis มีการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางด้านปัจจัยภายใน และปัจจัยภายนอก มีการกำหนดรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา โดยใช้โมเดลกัลยาณิวัฒนาสร้างสุข ผ่านวงล้อ 5 ขั้น ดังต่อไปนี้ ร่วมแรงร่วมใจ ใฝ่องค์ความรู้ นำสู่กระบวนการ ทำงานเป็นทีม เก็บกลเม็ดขยายผล M Manage Steps จัดดำเนินงานตามโครงสร้างระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA มีคำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษา หัวหน้าระดับ โดยคำนึงถึงระดับที่สอน โดย Manage Step เป็นขั้นตอนการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ได้แก่ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูที่ปรึกษาคัดกรองนักเรียนผ่านการสัมภาษณ์นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อน ครูที่ปรึกษาเดิมของนักเรียน และจากแบบสอบถาม แบบบันทึกอัตชีวประวัตินักเรียนเป็นรายบุคคล ให้ทราบถึงข้อมูลเบื้องต้นของนักเรียน และจากการเยี่ยมบ้าน 100% 2. คัดกรองนักเรียน ครูที่ปรึกษา ครูผู้สอน และครูแนะแนว ร่วมกับงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกระดับชั้น ทุกปี ตามคู่มือดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ข้อมูลจากแบบเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบประเมิน SDQ แบบประเมินสมรรถภาพทางร่างกาย สติปัญญา การอ่าน การเขียน การคิด การใช้เหตุผลของนักเรียน และด้านความสามารถพิเศษ โดยจำแนกนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา 3. ส่งเสริม นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมตั้งแต่แรกเข้าด้วยการประถมนิเทศรับความรู้ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆ ป้องกันและแก้ไขปัญหา มีการประสานกับครูที่ปรึกษา และผู้มีส่วนร่วมที่เกี่ยวข้อง เช่น ชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง สถานีตำรวจ วัด โบสถ์ เพื่อจัดกิจกรรมสำหรับการป้องกันและช่วยเหลือแก้ปัญหา 5. การส่งต่อนักเรียน กรณีพบนักเรียนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม เบื้องต้นให้ดำเนินการส่งภายใน ไปยังครูที่เกี่ยวข้องในส่วนของการช่วยเหลือนักเรียน กรณีพบนักเรียนที่มีปัญหาซ้ำซ้อน นักเรียนต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน มีการประสานผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งต่อนักเรียนให้แก่ผู้เชี่ยวชาญ ให้ความช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างปกติและมีความสุข G Group Analysis รวมกลุ่มประชุมเพื่อวิเคราะห์ผลการดำเนินงานทั้งระบบ การวิเคราะห์แบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ 1. การประชุมระดับกลุ่มงาน 2. การประชุมประจำปีของบุคลากรทางการศึกษา 3. การนำผลการวิเคราะห์เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน C. Collectively to develop รวบรวมข้อมูลเพื่อพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จะนำผลการดำเนินงานทั้งหมด รวมถึงผลการวิเคราะห์ทั้ง 3 ระดับ มาจัดเก็บเป็นคลังข้อมูลเพื่อพัฒนาต่อไป จากการดำเนินงานตามระบบ 2MGC ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามกันดังต่อไปนี้ G. Global Citizen and Good Life การเป็นพลเมืองโลกที่ดี มีความสุขในการใช้ชีวิต A. Adaptable การปรับตัวเข้ากับสังคมได้อย่างชาญฉลาด L. Live with Quality การดำรงตนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้หลัก 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม มีการใช้ระบบ MOE Safety Center และมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในด้านอื่น ๆ โรงเรียนมีการดำเนินการสร้างเสริมทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต ด้านการเรียน ด้านสัมพันธภาพในครอบครัว ด้านความสามารถพิเศษ ด้านความปลอดภัย ด้านพฤติกรรมนักเรียน ด้านทัศนคติในการดำรงชีวิต ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคุ้มครองเด็กของสถานศึกษา ประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สถานีอนามัย สถานีตำรวจกัลยาณิวัฒนา มูลนิธิ Path to Health คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการผู้ปกครองเครือข่าย ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุน ติดตาม นิเทศ และประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนได้มีการดำเนินการสนับสนุน ติดตาม นิเทศ และประเมินผล รายงานโครงการสรุปผลการดำเนินงานกิจกรรมตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สรุปผลการปฏิบัติงาน และรายงานในที่ประชุม ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ ให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนรอบด้านอย่างเป็นระบบ ได้รับรางวัลและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับต่างๆ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ จึงเป็นเครื่องการันตีคุณภาพของโรงเรียน ด้วยความมุ่งมั่นและปณิธานอันแรงกล้าในการพัฒนาการจัดการศึกษาให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นกล้าพันธุ์ที่เป็นพลังขับเคลื่อนสังคม ประเทศชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ พึ่งพาตนสู่สากลบนความพอเพียง